สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ Samsung นะครับ ผมสั่งผ่านช่องทางของ Shopee นะฮะ รุ่นที่ผมสั่งมาเนี่ยจะเป็นตัว Samsung Galaxy M สองสอง นะครับ เป็นตัวมาใหม่ล่าสุดเลยเพื่อนๆ สำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีวางจำหน่ายเฉพาะช่องทางของ Shopee เท่านั้นนะ ในส่วนของราคาเนี่ยรุ่นนี้จะเปิดตัวอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าใครสั่งซื้อสินค้าตั้งแต่วันนี้จนถึงโปร สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดไปอีกค่อนข้างเยอะเลย สามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ดูซิว่าการแพ็คของเขาอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้กล่องก็ขนาดกระทัดรัดมากเลย อ่า เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับอะไรเนี่ย ถุงเหรอ <laughs> แถมถุงมาให้ใบหนึ่งนะครับทุกคน แล้วก็จะมีตัว Samsung Galaxy M สองสอง นะครับ ตัวนี้เขาก็ห่อมาแบบแน่นหนาเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะสักครู่หนึ่งนะทุกคน อ่า นี่คือรูปร่างหน้าตากล่องของเขาจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพลาสติกหุ้มกล่องตัวนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว เรามาเปิดดูซิข้างในมีอะไรกันบ้าง กล่องเล็กนะครับ รู้สึกว่าเบาหวิวเลยนะ น่าจะไม่มีอะไรแถมมาให้เรานะครับ จะมีเฉพาะคู่มือการใช้งานนะครับ อ่า ตัวนี้คู่มือการใช้งาน แล้วก็จะเจอกับตัวเครื่อง Samsung Galaxy M สองสอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอวางไว้ก่อนนะ ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์นะครับ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าเขาสามารถจ่ายไฟได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับหัวชาร์จเนี่ยตัวนี้จ่ายไฟสูงสุดจะอยู่ที่ ห้าโวลต์ สอง เอ นะครับ หรือประมาณ สิบ วัตต์นั่นเองนะ หัวชาร์จเนี่ยจ่ายไฟได้แค่ สิบ วัตต์ แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี นะครับ สาย ยู เอส บี ตัวนี้จะเป็นพอร์ต Type C นะครับ ทุกคนจะเป็นแบบ A to C นะ แล้วก็จะมีหูฟัง Small Talk ตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ เป็นสายสีขาว ด้านล่างสุดเลยเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ โอเค อุปกรณ์มันมาประมาณนี้ เคส ที พี ยู ไม่มีแถมมาให้นะ เดี๋ยวผมมาดูกันหน่อยว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยติดฟิล์มมาให้หรือเปล่า บนหน้าจอไม่ได้ติดฟิล์มมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะต้องซื้อเพิ่มเติมเวลาที่ซื้อ Samsung Galaxy M สองสอง เนี่ยจะต้องมีเคสนะครับ เคสจะต้องซื้อเพิ่ม แล้วก็ในส่วนของฟิล์มกันรอย ฟิล์มกันรอยเนี่ยไม่น่าจะหาซื้อยากนะครับ เพราะว่า Samsung หลายๆรุ่นเนี่ยก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ มาดูกันที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ในส่วนของการดีไซน์เนี่ยเจ้าตัว Samsung Galaxy M สองสอง ผิวของวัสดุจะเป็นงานด้านนะครับเวลาที่เราเอามือจับเนี่ยก็ให้ความรู้สึกว่าผิวมันจะเป็นแบบหยาบๆมือสักนิดนึงนะ อ่า มันก็จะมีกราฟิกที่เป็นลายเส้นตรงแบบนี้นะครับ ทั่วฝาหลังไปหมดเลย เวลาขยับไปมาแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้เล่นแสงเล่นสีนะครับ เพราะว่าตัวนี้การดีไซน์จะเป็นแบบงานด้านนะ ในส่วนของโมดูลกล้องนะครับ จะมาเป็นทรงลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือว่าให้กล้องมาใช้งานทั้งหมด สี่ ตัวครบทุกเลนส์ครบทุกระยะเลย ด้านล่างเนี่ยจะมีแฟลช แอล อี ดี มาให้ใช้งาน หนึ่ง ตัวนะครับ มาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆของ Samsung Galaxy M สองสอง ตัวนี้กันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านล่างตัวเครื่องก่อนเลย ฝั่งซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับ ตามมาด้วยไมค์สนทนา ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต Type C แล้วก็ตามมาด้วยลำโพง ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม power ซึ่งปุ่ม power ของเขาเนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์ของ Samsung เนี่ยเขาจะใส่ไมค์ตัดเสียงรบกวนมาใช้งานด้วยนะครับสำหรับใครที่เน้นในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยก็น่าจะสามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ เรามาดูกันสิว่ารุ่นนี้สามารถใส่ซิมได้กี่ซิมกี่เมม สำหรับ เอ็ม สองสอง นะครับ การใส่ซิมของเขาเนี่ยสามารถใส่ได้แบบ สาม สล็อตเลยนะครับ นั่นก็คือ สอง ซิมนาโนบวกกับ หนึ่ง Memory Card นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันที่เรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันสำหรับ Samsung Galaxy M สองสอง ตัวนี้นะครับ ขนาดของน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ ส่วนในเรื่องของความหนาความบางเนี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นขนาดที่บางนะ อาจจะแลดูเป็นหนาๆสักนิดนึงนะครับ อ่า แปดจุดสี่ จะประมาณนี้นะครับทุกคน มาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy M สองสอง ตัวนี้การดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ Infinity U Display นะครับ จะเป็นรูปตัว U เว้นตรงกล้องตรงนี้นะฮะ การดีไซน์เนี่ยเหมือนกันเลยกับตัว เอ็ม สามสอง ส่วนชนิดของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าได้หน้าจอ Super AMOLED เลยนะฮะ สีสันของหน้าจอคือไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อนๆ ค่อนข้างที่จะสว่างแล้วก็สดใสดีมากๆ ที่เด็ดของเขาอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ถือว่าเป็นจุดเด่นเลย นั่นก็คืออัตรา refresh rate ของหน้าจอนั่นเองนะครับ สำหรับรุ่นนี้สูงสุดจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวเนี่ย เลือกมาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้เลย รับรองได้เลยว่าอรรถรสในการไถเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นตา smooth ตามากๆ แต่ถ้าบอกว่าใครอยากจะประหยัดแบตเตอรี่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกมาที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับ ในส่วนของโหมด Eye Comfort Shield นะครับ รุ่นนี้ก็ยังมีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นการลดแสงสีฟ้านั่นเอง หรือถ้าใครชอบแบบธีมสีมืดๆ ตัวนี้ก็ยังมีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันที่ขนาดและรูปแบบตัวอักษรกันหน่อยนะครับ แบรนด์ Samsung เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์เดียวเลยนะที่สามารถปรับขนาดฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยได้ถึง แปด ระดับนะครับ ระดับที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อกี้จะเป็นระดับที่ สี่ นะ ถ้าเราเลือกมาที่ระดับสูงสุดคือระดับที่ แปด เนี่ยตัวหนังสือค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าคนที่มีปัญหาสายตาสายตาจะแย่ขนาดไหนก็ตาม สายตาสั้นสายตายาวเพื่อนๆก็ยังสามารถที่จะปรับขนาดของตัวหนังสือเนี่ยให้มันเหมาะกับการใช้งานได้ ตัวนี้ถือว่าดีมากๆ บางแบรนด์นะ ปรับได้แค่ สามถึงสี่ ระดับเท่านั้นเอง นอกจากนี้แล้วนะครับ ในส่วนของ Always On Display เนี่ยเพื่อนๆยังสามารถที่จะเลือกรูปแบบนาฬิกาได้หลายแบบมากๆนะครับ เวลาที่หน้าจอมันดับอะไรแบบนี้เนาะ เราอยากจะดูนาฬิกาเราก็ไม่ต้องไปปลดล็อกหน้าจอนะครับ แค่แตะหน้าจอขึ้นมาเนี่ย เราก็สามารถดูวันเวลาวันที่ได้ตามสะดวกเลยทุกคน มีหลายแบบมากๆนะ นอกจากนี้แล้วนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับสีต่างๆได้นะครับ เห็นไหม ตัวหนังสือจะเปลี่ยนไป มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย อ่า ไปลองปรับใช้กันดูนะครับทุกคน มาดูกันในส่วนของ แรม กับ รอม กันหน่อยเพื่อนๆ ดูซิว่า แรม กับ รอม เนี่ยเหลือให้เราใช้งานเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของพื้นที่การเก็บข้อมูลเนี่ย รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ระบบใช้ไปแล้วเนี่ยประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ยี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ กิกนะครับ แน่นอนหรอกว่าจะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อย กิกประมาณนี้เนาะ หนึ่งร้อย กิกกว่าๆ ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับทุกคน แต่ถ้าบอกว่าใครไม่เพียงพอต่อการใช้งานเพื่อนๆสามารถซื้อ Micro เอส ดี Card มาใส่ทีหลังได้นะ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะรองรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์เลยนะครับ ในส่วนของ แรม นะครับ ตัวนี้ให้ แรม มาที่ หก กิกนะครับ ระบบใช้ไปแล้วประมาณ สองจุดห้า กิกเนาะ อ่า ถ้าเผื่อว่าใครรู้สึกว่าเครื่องช้าเครื่องหน่วง เพื่อนๆก็สามารถที่จะล้างข้อมูลแบบนี้ได้เลยนะครับ ระบบมันก็จะลดส่วนที่เป็นความจำไป พื้นที่ของแรมเนี่ยเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันในส่วนของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้เลือกใช้ชิปเซ็ตเป็นของ MediaTek Helio G แปดสิบ นะครับ การทำงานของรุ่นนี้จะเป็นแบบ แปด หัวหรือว่า แปด core นะ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง นะครับ ชิปเซ็ตเนี่ยตัว จี แปดสิบ สถาปัตยกรรมจะอยู่ที่ สิบสอง นาโนเมตรนะครับทุกคน มาดูกันที่กล้องหน้ากันหน่อยนะครับ กล้องหน้าของเขาเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เนาะ ฟังก์ชันของกล้องหน้ามีอะไรกันบ้าง มาดูกันที่ขวามือสุดเลยนะครับ จะเป็นฟิลเตอร์ต่างๆที่มีมาให้พร้อมกับตัวเครื่องนะครับ เผื่อว่าใครต้องการโทนแสงใหม่ๆ โทนสีใหม่ๆ ก็มาลองเลือกใช้กันได้นะ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะ เวลาที่เราไปเจอโทนสีด้านนอก เจอตาม Facebook เจอตามไลน์อะไรแบบเนี้ย เราก็สามารถก๊อปรูปภาพรูปนั้นมาเป็นต้นแบบให้กับฟิลเตอร์ของเราได้นะครับ มาดูกันที่ใบหน้ากันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้สามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้ ปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับ ตัวนี้แนวกามเนาะ ใครอยากแบบหน้าเพียวๆเรียวๆอะไรแบบนี้สามารถปรับได้ คือเล็กจริงๆนะเนี่ย <laughs> นี่คือระดับสี่นะครับ ปรับดวงตาให้มีขนาดโตขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ มาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับ ทุกคนรุ่นนี้ให้กล้องมาใช้งานทั้งหมด สี่ ตัว สี่ เลนนะครับ ต้องบอกว่าครบทุกระยะกันเลยทีเดียว กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ ตัวต่อมาจะเป็นกล้อง วาย นะครับ แปด ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง ตัวต่อมาจะเป็น macro นะครับ สอง ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ตัวสุดท้ายจะเป็นเลนส์ depth นะครับ สอง ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ เราจะเห็นได้เลยว่า Samsung เนี่ยเขาพิถีพิถันมากนะครับ แล้วก็ไม่ตัดส่วนที่เป็นส่วนสำคัญอย่างเช่นกล้อง วาย เนี่ยออกไปนะครับ แบรนด์อื่นๆนะครับในช่วงราคาประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน บาทเนี่ยช่วงหลังๆมาเราไม่เห็นเลนส์ วาย แล้วนะเขาจะตัดออกไปนะครับ แต่ว่า Samsung เนี่ยยังคงให้เลนส์ วาย มาให้ได้ใช้งานด้วยตัวนี้ถือว่าน่ารักมากๆ มาดูกันที่เมนูกล้องหลังกันบ้างนะครับ ทุกคนมีฟังก์ชันอะไรมาให้ได้ใช้งานกันบ้างนะครับ ซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นการถ่ายแบบ Portrait นะครับ หรือว่าหน้าชัดหลังเบลอนั่นเอง สามารถเลือกค่าความเบลอได้ระดับสูงสุดอยู่ที่ระดับ เจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นการถ่ายแบบปกตินะครับ ระยะนี้คือระยะของกล้องหลักนะครับ ต้นไม้สองต้นเนี่ย ถ้าใครต้องการถ่ายมุมมองกว้างๆเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกต้นไม้สามต้นแบบนี้ได้นะครับ นี่มุมมองจะกว้างแบบนี้นี่เองทุกคน ต่อมาเป็นการถ่ายวิดีโอนะครับ ทุกคนวิดีโอเนี่ยความละเอียดสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ และ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate เนาะ สามารถถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายได้นะครับ สูงสุดเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เช่นเดียวกันนะครับ สลับมาที่วิดีโอกล้องหน้ากันหน่อยดีกว่า อ่ะโอเคนะครับสำหรับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดสูงสุดที่สามารถอัดได้จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เช่นเดียวกันนะครับมาดูกันที่โหมดอื่นๆกันบ้างนะครับมีฟังก์ชันอะไรมาให้ใช้งานบ้างก็จะมีในส่วนของโหมด Pro Panorama โหมดอาหารโหมดกลางคืนนะครับการถ่ายรูปด้วยเลนส์ macro การถ่าย slow motion นะครับมาดูรูปถ่ายที่ผม test เมื่อกี้กันหน่อยเพื่อนๆนี่คือกล้องหลังนะครับมาถ่ายด้วยโหมดปกตินะสีสันความคมชัดประมาณนี้ทุกคนในห้องรีวิวแสงอาจจะน้อยไปสักนิดนึงนะครับซูมโดยรายละเอียดอย่างนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนดีนะดูสิส่วนรูปนี้นะครับเป็นการถ่ายนกฮูกนะครับซูมเพื่อดูรายละเอียดก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับแม้จะอยู่ในที่แสงน้อยนะในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ค่อยเป็นห่วงซัมซุงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากี่รุ่นกี่รุ่นเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีส่วนรูปนี้เป็นการถ่ายรูปด้วยกล้องหน้านะครับ Beauty ระดับห้านะระดับห้าเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เนียนมากนะทุกคนผมว่า Beauty ของเขาเนี่ยอาจจะแลดูอ่อนๆไปสักนิดนึงนะครับริ้วรอยบนหน้าผากกับรอยหลุมสิวเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนอ่ะอ่าอันนี้อาจจะต้องปรับสุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวไป test คลิปหน้าให้ดูแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันมาดูกันที่การดูหนังฟังเพลงผ่านแอป YouTube กันหน่อยนะครับความละเอียดที่สามารถดูได้สูงสุดเนี่ยมาดูกันหน่อย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี นะครับอันนี้เป็นที่ YouTube ก็ปรับค่าความละเอียดให้นะแต่ว่าฮาร์ดแวร์ของเขาเนี่ยจริงๆแล้วดูได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับตัวนี้ผมเลือกมาที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็แล้วกันสามารถขยายดูเต็มหน้าจอแบบนี้ได้นะเวลาเอียงเนี่ยไม่ drop เลยอ่ะเราสามารถที่จะมองด้วยจอเอียงๆแบบนี้ได้นะครับโดยที่รายละเอียดความคมชัดเนี่ยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยโอเคเรามาดูกันที่การดู Netflix กันหน่อยนะครับดูซิว่าเขาสามารถดูได้ที่ความละเอียดเท่าไหร่สำหรับรุ่นนี้การตั้งค่าแอปนะครับคุณสมบัติเทคนิคการเล่นหูยรุ่นนี้สามารถดูได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง นะฮะทุกคนความละเอียดสูงสุดของการเล่นจะได้ถึง เอช ดี นะครับและนี่ก็คือความละเอียด แอล หนึ่ง ในการดู Netflix นะครับสีสันความคมชัดจะประมาณนี้นะครับทุกคนและนี่ก็คือรีวิวนะครับ Samsung Galaxy M สองสอง นะครับสำหรับรุ่นนี้จุดเด่นก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่เรื่องของหน้าจอนะครับในเรทราคานี้เพื่อนๆได้หน้าจอเป็น Super AMOLED นะครับสามารถตอบโจทย์สำหรับสายดูคอนเทนต์ได้เป็นอย่างดี หรือถ้าใครจะไปใช้งานด้านนอกนะครับ ก็สามารถสู้แดดได้แบบสบายๆเลย เพราะว่าหน้าจอตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ สู้แสงดีมากๆ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ชิปเซ็ตตัวนี้ก็มาพร้อมกับ MediaTek Helio G แปดสิบ นะครับ สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของเกมได้อยู่แล้วทุกคน ในส่วนของกล้องเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าให้กล้องมาที่ สี่ ตัวนะครับ ครบทุกเลน ครบทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลัก กล้องวาย macro กล้อง depth โอ้โห ตอบโจทย์ได้ทุกฟังก์ชันอย่างแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีจำหน่ายเฉพาะช่องทางของ Shopee เท่านั้นนะ จะไปหาซื้อแถวบ้าน จะไปซื้อตามช็อปไม่มีจำหน่ายอย่างแน่นอน ถ้าใครไม่กล้าสั่ง กลัวจะได้ของปลอม กลัวจะได้สินค้าที่แบบว่าไม่ได้มาตรฐาน เพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าถ้าสั่งสินค้าจากลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ใต้คลิปเนี่ย จะได้สินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับ รับประกันศูนย์ด้วย หนึ่ง ปีเต็ม เหมือนอย่างที่ผมสั่งมานี่ไง ได้ของแท้แน่ๆสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่ชมแล้วก็ติดตาม ฝากกด subscribe ให้หน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ